เอากับยายเจียนแกบอกขี่
เอาให้มันดูดิ
อืม
รถกะให้ยายเจียนเลาะน้ำบ้านนี่
มึงให้กูขึ้นรถจักรยานโมมอเตอร์ไซค์อีทูนะ
โอเคแต่ในบงใน
มอไซค์หนู
ให้ไอ้
บ้านเนี่ย
ก็จอด
ควันไป
พยายาม
อยู่นู่น
ก็ได้ทางนอกเนี่ย
สกูปปี้น้ำมันเต็มถังซ้อนท้ายถูไป
ส้มหมูส้มปลา
บ่เป็นหรอกในใจอีแม่เดี๋ยวค่อยไปกับไอ้ทูแล้วที่เหลือเดี๋ยวค่อยจัดการเอง
เอาบอกกันแล้วมันเร็วเด้อมึง
เออ
มาเริ่มกันแล้วนะคะ แม่ครัวกระทะเหล็ก แม่ครัวหัวป่า อืมโอ้โห
ระวังกระเด็น
นะคะ แม่ครัวหัวป่า
มาจากในป่าเลย
มาแต่กับป่าเลย หันมาอีกทีหมูลงไปแล้ว อือหือนี่ใบมะกรูดสดๆนะคะ อันนี้หมูป่าเนาะ
ลูกโดด
อืมลูกโดดอีก แค่พริก เอ้ย
ใส่หนังอีกแล้ว
บวชทันเลย
ใส่ผงนัว มีคนช่วยอย่างนั้นเนี่ยคุณนายซอสหอย
เดี๋ยวพาก่อน
มันทำอะไร
ฮะ
มันทำอะไรนี่แหละมา มาอยู่
นั่นอะไร
รสดี
โอ้ย เออ
อยู่ดีๆก็มาขึ้นเงินเลย
มันจะให้เราสั่งเราบ่ได้นั่นน่ะยายมาทะเลาะกับยายเมื่อนั้นนอนเรื่องไอ้กวันอันนี้ก็ซื้อเฉยก่อนละเห็นให้เราเดียด
หนู อืม
หาเรื่อง
บางทีหนูกลับไปคิดเป็นคืนกลับกลับมาแกหัวเราะซิเราน่ะเครียด
ไม่ต้องไปนั่นแกแล้วเผ็ดแล้วไม่ต้องจำเป็นน้ำพริกน้ำปลาเผ็ดแล้วแต่อ่อนจืด อืม ใส่นัวอีกหน่อยก็ได้แข็งนัว
หนัว
โอ้ยสั่งมาวางซีโนฮามึงอีเยียบ
อะไรอ่ะ อืม
เพิ่มรสชาติหน่อยเนอะ
อืม ได้ได้โอ้
เอาฟันเอาฟันมีแก้วน้ำมันเดียวนี่
ชูรสซองสองฮะ
ลงตลาดไม่ได้ซื้อแก้วพลาสติกมาเลยนะ
แก้วกระติกอีกอันหนึง
เอาไว้กินกับกระติกน้ำนะ
พลาสติกก็คือมีล้างความเนี่ยแล้วน้ำมันอมรินทร์โคกเนี่ย
ก็มาทุก อือหือปีที่แล้วจำได้ว่าซื้อแบบนี้มาไว้สามสี่ลูก
เอาให้มันปีที่แล้ว
โอ้โห มาใหม่ก็มาซื้อใหม่
สามปีผ่านไป
เออกลับมาทีไรหาครัวใหม่ทุกที
เออ
สู่ก็จะเก็บออกไปไม่เฮย
ยามาสู่บ่ได้มาเขาเจ้าบ่อยู่
เออ เอาผู้ใดตั้งวง
มีแต่คุณแม่แล้วมาอยู่
เออกระเหาะไปนี่น่ะหม้อนึ่งก็เพิ่งไปตามมา ใครอะ
ก็พยายามหาตัว โอ้หลานเอาลูกลูกอีวุ่นวาย
ใส่ยี่หร่ากะเพราฮ้อนๆนะฮะเอออย่างคนครัวใครทำกับข้าว
โอ้โหเสียง
เนี่ยเสียงดังๆเนี่ย
มัน
ไปหมูทานกับแบบนั้นถ้าว่ามาเทียบปั๊บนี่ติด
สนิม เพราะว่าเบรกเราเปลี่ยนมาแล้วแต่มันเป็นสนิมมันโดนน้ำ
หมดตั้งสองหมื่นเจ็ดบวกเคลียร์ยังว่าอยู่ถามมันอยู่มันบอกว่าเคลียร์หมดว่าสันเอ้าไหนว่าเช็คทุกอย่าง
เช็คไอ้พวกเครื่องเครื่อง
เฮ้ยนี่เลย เดี๋ยวไปพากเอา
ยับขึ้นมาอีกเลยหนูแสบคอทวดเลย
อืม อืม
โอเคเนาะ
อืม ได้เลย
เรามาจากกาฬสินธุ์เนาะตรงจากประเทศ.